ปราสาท Phimeanakas หรือปราสาทวิมานอากาศเป็นปราสาทแบบฮินดูศิลปะเคลียงสร้างตั้งแต่ช่วงของพระเจ้าราเชนทรวรมันที่2นะครับคริสตศักราช 941 ถึงคริสตศักราช 968 ตั้งแต่จุดก้าวขึ้นบันไดขั้นแรกเลยนะครับจะมีร่องรอยของการใส่ซุงนะครับเสาไม้ขนาดใหญ่นะขึ้นไปทุกๆชานพักเลยแสดงให้เห็นว่าในสมัยนั้นนะจะไม่มีการเดินขึ้นเดินลงแล้วก็ถูกแดดถูกน้ำค้างเลยนะครับจะมีหลังคานะคลุมขึ้นทั้ง4ด้านเลยนะครับ ตัวของปราสาทนะครับใช้วัสดุหลักก็คือทมอใบกรีนอันที่น่าสนใจที่สุดนะครับสำหรับผมนะก็คือความคมนะครับของการสกัดหินนะครับในการขึ้นรูปผนังนะครับให้ตรงดิ่งใช่ไหมแล้วก็การเซาะร่องบัวนะแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะมันมีขนาดใหญ่มากและมีความแม่นยำนะครับได้ระนาบทั้งหมดเหมือนใช้อุปกรณ์ที่เป็นระบบหมุนนะใบจักรที่หมุนได้แล้วก็กลึงลงไปนะครับเหมือนเครื่องกลึงนะองค์ประกอบที่ประดับอาคารให้ดูเด่นอีกอย่างก็คือตุ๊กตาประดับปราสาทหลังนี้นะ